เอาพริกใส่มือให้เขาดู
ทำอะไรเนี่ยวันเนี้ย
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับ
ไปตำพริกก่อน
อันนี้สูตรตำพริก ทำไมต้องใส่ถุงอ่ะ
ขี้เกียจล้าง
ขี้เกียจล้าง
นี่ตำเป็นครกเนี่ย
โอ้โห นี่สูตร โอ้โห มาอันนี้รอบสองนะคะทำกับข้าวหลังจากรอบแรกทำกินกันไปเรียบร้อยแล้ว เนาะอันนี้กำลังตำพริกดู อุปกรณ์ตำพริกของพ่อง่ายๆ นะคะอันนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะอันนี้กำลังจะทำเมนู ผัดกะเพราหมูสับ
จะทำไปกินที่ทำงานพรุ่งนี้ไง
ใครบอกว่าจะกินเนี่ย อ่ะตามเข้าไปตามเข้าไปตามเข้าไป
ใส่ถุงตำมันจะช้านิดนึง เราต้องระวังถุงแตก
แล้วทำไมพ่อไม่ใส่ ตำครกปกติเนี่ย
ขี้เกียจล้างครก
ขี้เกียจล้างครก
ครกมันหนัก ครกมันหนัก
อ่ะ อันนี้เป็นวิธีทำสไตล์บ้าน
นี่ไงแค่นี้ก็พอแล้วเห็นไหมแค่นี้
ๆ บ้านๆไหน อ่ะ
แค่นี้แค่นี้อ๋อ
ตามแบบหยาบพอ
มา
เสร็จแล้วก็มา ตั้งเตา กระทะใบเดิม
น้ำมันนี่ผัดได้นะ
เพิ่มเติมล้างแล้ว
เอานู่นเอานู่นเอานู่น
หม้ออะไรนะ
นี่ มา นี่เพื่อสุขภาพ ใช้น้ำ
น้ำมันมะกอก
มันมะกอกด้วยเพื่อสุขภาพ
ซื้อมาตั้งนานไม่ได้ใช้
มันได้เพื่อสุขภาพอะไรจะใช้ให้มันหมด ใส่น้ำมันลงไปเฮ้ยพ่อใจเย็นพ่อใจเย็น พ่อใจเย็น
พอไหมพอไหมพอไหม พอไหม
เอา
อ๋อ น้ำมันเพื่อสุขภาพ กินได้เยอะเพื่อสุขภาพก็เลยกินได้เยอะ เปิดไฟ ไหนไหนบอกหน่อยสิจะผัดเมนูอะไร
ผัดกะเพราหมูสับมาเลยหมดนี่เหรอ
นี่ ดู
ใช่
อันนี้แม่ทักทายแฟนคลับหน่อยอันนี้คือ
มามากระทะร้อนละ
ดูทาแป้ง
กระทะร้อนละ
โอ
หมูลง้
กะเพราหมูสับค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ลงพร้อมกันเลย ลงพร้อมหมูสับเลย
อ่ะเอาละ
พริกกระเทียมลงพร้อมหมูสับ
เพื่อความหอม ยังไม่ทันไรจามซะแล้ว
โอ้ย
ผัด
โอ้ย
เป็นเมนูที่ผัดทีข้างบ้านด่า เมื่อกี้ใส่ซีอิ๊วดำ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้าชมไลฟ์ทุกท่านนะคะ อันนี้กำลัง ผัดกะเพราหมูสับ
ซีอิ๊วดำพอยัง
อีกทีหนึ่งนะ
ฮะ
อีกทีหนึ่งนะ
ความดำยังไม่พอ ขออีกนิดนึง
เราตรงกลางสิวะ
เขย่าเขย่า
โอ้ยจองที่หมดคนเดียว
เมื่อกี้อะไรแวบๆ
น้ำปลา ซอส ก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห ผัดกะเพราหมูสับนะคะผัดกะเพราหมูสับ
เขย่าแรงไม่ได้เพราะว่า
ปวดแขน
เดี๋ยวต้องมาเช็ดเตา
อ๋อ
มาเลยมามาเลยมา
อูมามิ
น้ำตาลทราย
หอม ข้างบ้านด่าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้หรอก ต้องดูดควัน
อะไร
อะไรอ่ะไม่ได้เขาใส่แล้วอ่ะ
นี่เสร็จแล้วทีเด็ดใส่กะเพรา นี่กะเพราที่บ้านปลูกเอง
ใบมันเล็กจังนะ
ได้ดิ นี่คือกะเพราที่ถูกต้อง
ใส่น้ำเปล่า
นี่คือวิธีกะเพราที่ถูกต้อง
อันนี้เหรอน้ำ ไม่มีน้ำเลยนะ
พอเดี๋ยวมันออกน้ำเอง
จบ เสร็จอ่ะตักใส่ถุง
อ๋อ
เรียบร้อย
เอาใส่ในกระทะ
จบเรียบร้อยเมนูนี้
กี่ถุงกี่วัน2 วัน เอาไปกินกี่วัน เราไปกินกี่วัน
อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะให้ดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งผัดกระเพราหมูสับ เนาะโอเค วันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ตอนเย็นตอนเย็นตอนเย็นผัดข้าวกิน
มื้อเย็นมีอีกรอบนึงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ประมาณ4 โมง
4 โมงเย็นเจอกันค่ะ